เป็นสิวเรื้อรังมา 10 ปี ไม่หายสักทีรักษายังไงดีคะ คืออย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าการเป็นสิวเรื้อรังเนี่ยมันจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้เวลาค่อยๆรักษานะคะ สิวเรื้อรังมันถึงจะบรรเทาลงได้ แล้วคนที่เป็นสิวเนี่ยใช้อะไรมั่วๆไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ผิดเนี่ยหน้าอาจจะพังกว่าเดิมได้ด้วยค่ะ แต่เมื่อเป็นสิวแล้วเราควรดูแลอย่างถูกต้องเพื่อให้ผิวกลับมาแข็งแรงและยับยั้งการเกิดสิวจากต้นตอค่ะ ถ้าจะให้แนะนำสกินแคร์ที่ช่วยจบวงจรสิวเรื้อรังได้จริง แล้วก็แบบราคาดีด้วยนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเขานะ แบรนด์เขาอาจจะยังไม่ได้ดังมาก แต่ว่าใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ อิวก็จะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซรั่มดีๆ นวัตกรรมใหม่ลดสิวจากคุณหมอ แบรนด์นี้นะคะเขาเป็นแบรนด์ที่ทำขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ มั่นใจได้ อิวลองไปเลื่อนๆดูในช่องเขานะคะ รีวิวจากผู้ใช้จริงของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างบางเคสนะคะ จากคนที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ยเริ่มใช้ไปประมาณแค่ 7 วันเนี่ยก็เริ่มเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วค่ะ และเขาได้ผ่านการทดสอบ dermatologist test แล้วด้วยนะคะ คือเป็นการรับรองว่าได้ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ว่าไม่มีสารสกัดหรือว่าสารเคมีอันตรายใดๆ ที่เสี่ยงให้เกิดอาการแพ้นะคะ ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ ที่สำคัญคือนอกจากเขาช่วยลดสิวแล้วนะคะ เขายังช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกด้วยนะคะ ก็จะเป็นการยับยั้งการเกิดสิวซ้ำซากหรือสิวเรื้อรังได้นั่นเองค่ะ จุดเด่นของเขาเลยนะคะ คือเขามี Tea Tree Oil จากออสเตรเลียนะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นสูงถึง 5%เลยนะคะ ซึ่งมันเทียบเท่ากับยารักษาสิว แต่ว่ามีการระคายเคืองต่อผิวน้อยกว่ามากค่ะ มีสาร terpinen-4-ol นะคะ ที่มีการวิจัยว่าช่วยฆ่าเชื้อสิว C. acne แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวบนใบหน้าได้เป็นอย่างดี สามารถใช้ได้กับทุกสิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวผด สิวอุดตัน สิวเรื้อรังนะคะ จะช่วยทำให้สิวแห้งได้ไวมากขึ้น และยังมีzinc PCA ด้วยนะคะ ที่ช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า ช่วยสลายส่วนที่ยึดเกาะของส่วนที่อุดตันได้ จึงทำให้สิวอุดตัน สิวหัวดำ สิวเสี้ยน แล้วก็ไขมันต่างๆเนี่ยหลุดออกได้โดยง่ายค่ะ เขามีสารสกัดจากใบบัวบกที่มีสารไตรเตอร์พีนอยด์ด้วยนะคะ จะมีส่วนช่วยในการป้องกันแผลจากสิว มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ จะช่วยในเรื่องของรอยสิวหลุมสิว ช่วยสมานแผลจากสิวให้หายได้เร็วมากขึ้น และถ้าอยากสิวหายไวนะคะ แนะนำให้ใช้คู่กันเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ คู่กับตัวเจลแต้มสิวตัวนี้เลยค่ะ เจลแต้มสิวของเขาตัวนี้เนี่ยนะคะ เข้มข้นกว่าเซรั่มเนี่ยถึง 10 เท่าเลยค่ะ อย่างตัวอิวเองเนี่ยนะคะ ถ้ามีสิวขึ้นเนี่ยอิวก็จะรีบแต้มตัวนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณแค่คืนเดียววันเดียวนะคะ สิวมันก็เริ่มยุบแล้วค่ะ และยิ่งใช้คู่กันนะคะ มันจะยิ่งเสริมประสิทธิภาพเห็นผลได้ไวมากขึ้นอีกด้วยค่ะ การรักษาสิวนะคะ โดยเฉพาะสิวเรื้อรังนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้ความสม่ำเสมอความต่อเนื่องในการดูแลผิวไปเรื่อยๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยสกินแคร์ต่างๆ เขามีสารสกัดที่ดีมากๆในการที่ช่วยดูแลปัญหาสิวอยู่แล้วนะคะ ขอให้เรามีวินัยที่ดีด้วยนะคะ สิวก็จะหายแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจตัวช่วยในการดูแลปัญหาสิวที่ดี สกินแคร์ที่ดี สารสกัดที่ดี แล้วก็ราคาดีอีกด้วยนะคะ ก็กดที่ลิงก์ตะกร้าสินค้าในคลิปนี้ได้เลยค่ะ